มื้อนี้มา งานเกษตรแฟร์ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด จักบาทครับ อ๋อ กับน้ำนำแม่นบ่ครับ
แม่นจ้า
อันนี้ แปดสิบห้าครับ
ครับ
ปิ้งย่าง โคขุน หมาล่า มีโคขุน มีหมูครับ สั่งมากิน น้ำเปล่า แดงสิมี ไหมไทย ไฟสวยๆตอนแลงครับ เป็นเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ยี่สิบนำครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อันนี้ ไปฟังแจ้งๆจักหน่อยครับ เอ่อ เอ่อ มากินหนาวๆครับ บรรยากาศ ตอนแลง ครับผม <laughs> จัดซุ้มอย่างสวยครับ จัดพื้นที่นั่งกิน คำๆสิย่างเข้าไปเมืองด้านในครับนี่หมาล่า อืม จับเดียวเผ็ด ลองทองก้อนยางเข้าไป ในงานครับ ผมหนึ่งเพิ่นกำลังถ่ายรูป ใส่ฟางก่อนเป็นโต๊ะ แซ่บดีครับ มุมถ่ายภาพสวยๆครับ กินหมดก็จะพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ กินย่างไปแล้วรอบหนึ่งครับได้บักแตงโม โลละสามสิบบาทหน่วยละสี่โลครับ อืม บรรยากาศเข้ากันขนาดครับ
ใช้งานหรือไง เดียว ถ้าเป็นเป็นอย่างนี้ พี่ยังถ่ายให้เดียวเลยรถแบบนี้ไม่น่าพาไม่น่าหามาเลยนะ โอ้ยยังไงยังไงหันมาหันมา เป็นแนวนอนเป็นแนวนอน หนึ่งสองสาม จะไปปิดทำไมเล่า ต้องกดปุ่ม ลบหรือปุ่มบวก อยากไปโซนอื่นแล้ว สวยอ่ะ ปะ เยี่ยมมาก อันนี้ก็สวย
เป็นอย่างมึงจังไรครับ มีหมาครับมีหมา แต่จะเมิดแน่ละ แรงมีไม้ไทยครับ
ฟ้ามีขึ้นไม้ดูนี่
มา
ไม่ต้องกลัวพี่โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมบอกก่อน ถ้าไม่ไม่ขึ้นตรงตอนนี้ต้องไปที่ฟาร์มอย่างเดียวพี่ไม่ได้ขึ้นแน่ ก็ก็จะขึ้นถ่ายรูปก็จะขึ้นฟรีอยู่แล้วครับ แต่ก็ถ้าจุงเดินจะหนึ่งร้อยบาทครับถ้าที่ฟาร์มนะครับ ที่นี่ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาเดินจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นข้างหลังครับ ไม่ต้องเดินก็ได้พี่เราเอาเอาเบื้องต้นก่อนพี่ เอางี้ครับเท้าซ้ายพี่เหยียบอย่างนี้นะครับ
การขึ้นมาครับอ๋อ
ขวาพี่อย่างนี้แล้วพี่ เหยียบพี่ทิ้งน้ำหนักไปพี่ก้าวข้ามได้เลย พี่เก็บกล้องก่อนก็ได้พี่ผม เสียว เออโอเคพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาพี่ค่อยส่ง เท้าซ้ายพี่เหยียบเลยครับ อ่า แล้วมือซ้ายพี่อ่าเอาเอาไปปลายก็ได้ครับพี่อ่าครับแล้วอ่าเหยียบไปเลยเนี่ยล้างเลยพี่หนึ่งสองฮึบ โอเคครับ ยกตัวเลยพี่นั่นแหละครับ
อันนี้ล่ะ รถพี่กลายไปบ้องหันบ่ ครับครับโอ้ยกินดังกินอันนั้น ถาว่างหันโอ้นี่นี่ครับครับนี่มาเลย ทางเขา นี่เหรอทางเขานี่เหรอพี่ เห็นเสียสีขาวๆบ่ <laughs> ครับ ไหมไทยครับหมดแรง งานเกษตรแฟร์ ครั้งที่หนึ่ง มันกังเว้นของจังเสียหลายครับตอนนี้ ของก็บ่หลายปานใดครับ มาหากินข้าวแลงย่างเล่นข้าวหอมมะลิ ที่ติดกันจะเป็นงานข้าวหอมมะลิ เอาพี่ มีมีไอ้คนละครึ่งพร้อมเลยนี่สิเอาบ่
ได้ เหรอ
พี่กินบ่กินยำบ่
อ้าวกินแล้วบ่
กินมาล่าย่างเผ็ดเลยว่าหั่นเอาบ่ ต้องอาหารทะเลบ่
คนละครึ่งด้วย
ไปนั่งหม่องเก่าเหรอนั่งกองฟางน่ะ
อันนี้ถาดละร้อยย่ำต่ำฟรีค่ะ อันนี้ถาดละหกสิบสองถาดร้อย
ย่ำย่ำแบบใดเอาแบบ
ย่ำก็ได้หรือต่ำก็ได้จะจะตำเป็นเกาเหลาเป็นหยังก็ได้ซุกได้ค่ะซุกได้ดิบได้
แต่ว่ามันสุกแม่นบ่เฮ็ดสุกเลยอ๋อเฮ็ดสุก เอาตำบ่พี่ เอาตำ
ค่ะ ตำแบบไหนเลือกถาดได้
จานจานจักบาทครับเนี่ย
อันนี้ร้อยเดียวค่ะ อันนี้สองถาดร้อย
อันนี้สองถาดร้อยก่อน
ข้างในนี่ค่ะ
อ๋ออันนี้รสอร่อยนี่ตำบ่
อันนี้มันอันนั้นมันสามอย่างจ้ามันก็จะได้หลาย
หือตำยำได้ตำมันได้สิเสียม
ตำก็ได้ย่ำก็ได้แล้วแต่มัก
ลวกยำบ่พี่
จ้า
เออ
เอาลวกยำนี่อันนี้
ลวกยำ
อันละร้อยเป็นบ่
แม่นค่ะ
อันรวมรวมยำบ่ครับนี่
บ่เอ้ยรวมแล้วบ่ได้เสียอีก
ทุกอย่าง บ่ได้เสียอีก
จ้า
อันนี้ครับ
บ่ให้จ่ายคนละครึ่งก็ได้พี่น้ำผม
มีวะ
นี่
อ่าเดี๋ยวไปซื้อสันนั้นเดี๋ยวไปซื้อ
เอาพี่ใส่กันนั่นก็ได้
เอาย่ำแม่นบ่คะ
ยำตำน้ำตำยำอียักไอ้ ว่าแต่มันก็สองสามร้อยเนาะ
ฮะ
มันต้องไอ้ สามร้อยมันบ่ครับคนละครึ่ง
อ่าสามถาดแม่นบ่
อื
พี่เอาหยังแหน่
มมันมันมีอย่างเนี้ยครับอยู่ร้านนี่
มีตำ กับยำแล้วแต่พี่สิมักสิเอาแบบตำ
เออเอาเอาเอาอย่างเดียวก่อนครับบ่ต้องได้จ่ายคนละครึ่งก็ได้จ่ายอันนี้เลยจ่ายเงินเอา
จ้า
ครับอยากกินบ่หมด
กินบ่หมด
ตำเอาก็ได้ คิดอยากไหมครับ ยามมื้อเว้นบ่ครับของยังสิหลาย
แม่
อ๋อ
ก็ซ้ำนี่แหละค่ะนี่แหละ
อ๋อ ยามคืนคนคนก็สิมาย่างแหน่เพอมีคอนเสิร์ตนะครับเนาะเดี๋ยวมาเอาเด้อครับ ในจะเป็นลานคอนเสิร์ตครับ มีเขา อ๋อ ห้ากิโลร้อยห้าสิบตกโลจักบาทครับ
ตกลงสามสิบบาท
โอ้เขาเขาไม่ปีนี้ได้ป่ะครับ
แม่นค่ะข้าวใหม่ปีนี้ลงสีชุมชนค่ะผู้ใหญ่บ้าน
อืม ไอชุมพลเลยเป็นบ่ครับอำเภอชุมพล
แม่นค่ะ
โอ
อำเภอชุมพลบุรีสามที
้
ยู ค่ะ แต่ข้าวเหนียวนี่มาจากอุดร
สามห้าสิบห้า โอ้ครับ
ค่ะข้าวเหนียวมาจาก
อันอันนี้อันอันนี้เขายังครับเนี่ย
ข้าวเหนียวมาจากภูก้อนอุดรธานีอำเภอน้ำโสม
อ๋อครับ นี่ข้าวหอมมะลิ อาสนครับ
หอมมะลิบ้าน หอมมะลิบ้าน
ครับ ข้างในมีผลไม้ครับเป็นงานข้าวหอมมะลิ
สิบบาทค่ะร้อนๆเลยนะคะ
เป็นกำลังลองเครื่องเสียงเตรียม เตรียม คอนเสิร์ต ข้างในสิเป็นข้าวหอมมะลิข้าว ต่างๆนะนะ ตอนนี้สิเป็นลานคอนเสิร์ตไหมไทยเดี๋ยวยังไปเอาตำไปนั่งฝุ่นเหรอพี่บรรยากาศดีดิ ผู้บตาครับผู้บตา ขวัญใจชาวนา
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
บรรยากาศปีแรกก็สิบ่คึกคักปานใดครับ
ก็ออกไปค้นไปหา ให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
เมื่อวานมนแคนแจนคูนครับเมื่อวาน
ว่าสิ่งที่เธอ
เมื่อนี้ไหมไทย
ต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหา คนที่รักเธอเกินใคร
ไล่สดครับไล่สด
คนอย่างฉัน ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงเข้าใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอ มากกว่า คำว่ารักจากคนนี้
จากงาน
คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ
เกษตรแฟร์ก็สิเป็น เศรษฐศาสตร์ข้าวหอมมะลิโลกครับ
ถ้าหากจะคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรี ของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน
ครับ <laughs>
แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอ ต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหา คนที่รักเธอ